โอ้ ประมาณ 5กี่กิโลเนี่ย ติดดินจริงๆ ต้นนี้ มาเด้อ มาปูสาดนอนกินเลยนี่ สวรรค์บนดินเลย ลูกแพรบ่แม่นดกธรรมดา ดกดก <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้ำสิพาไปเก็บอันลูกพลัมเลยจ้ะ ลูกพลุม พลัมมาพลุมอยู่นี่ล่ะ บ่ได้พาออกไปข้างนอกโดนแล้วเนาะ น้ำสิพาออกไปข้างนอก 32 33 องศาฮ้อน บ่รู้สิใส่เสื้ออิหยังดี แต่ว่าใส่กางเกงอยู่ดอก ใส่กางเกง เพราะว่ามันจะมีตำแยฝรั่งอะนะ คันๆขา <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไปไหนครับ Where you going?
Get my plum.
Pick some plum. ใส่เกงขาสั้นด้วยวันนี้ขาอย่างขาว Woohoo! Look at that legs. <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าป่านะคะท่านผู้ชม ป่าฝั่งพู้นล่ะ มาจนเขาบ่ต้องบอกแล้วว่าต้นอยู่หม่องใด เดินไปเรื่อยๆ เข้าป่าไปเลย Another car is coming. Yeah. Ooh, this one is a blackberry bush front of you. ต้นแบล็คเบอร์รี่ที่พาน้ำพาไปเก็บแถวบ้านน้ำนะ No, it's going this way. That way.
Plum.
Yeah. อยู่บ้านน้ำเต็มเลย ฟรี Yeah, this one is massive. หน่วยมันใหญ่แฮง คุฮ้อนแฮงมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน It's so fat big. Yeah, the huge.
บลัคเบอร์รี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่หน่วยใหญ่มาก อันนี้แอปเปิล cooking apple ที่นำอันเก็บไปจิ้มพริก เก็บไปดองสิเนาะ แต่มันหน่วยใหญ่มาก เบื้องต้น ต้นยาวไปนู่นเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆดูต้นโคตรใหญ่สวนอันนี้มีผลไม้หลายอย่างด้วยจ้ะ มีแอปเปิล มีพลัม มีเชอร์รี่ มีบลัคเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ มีหลายอย่างเขาเฮ็ดสวนโดยเฉพาะเลย พี่วินหายแล้ว ว่าอย่า นี่คือป่าพลัมโอ้โอ้โอ้เบิ่ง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  Look at this one, little one. You seen it? Is it plum? ดูกิ่งนี่ โอ้ สียังสวยเลยเนี่ย So pretty. It's still hard. ติดอ่างเหรอบัดอันนี้มันแข็งอยู่เลย มันยังไม่สุก ต้นสูงอยู่แต่มันห้อยลงมา I don't know it's ready to eat. It's hard. มันยังแข็งอยู่ แถวนี้เป็นพันธุ์นี่หน่วยเล็กๆ เท่าหัวแม่โป้มือนี่แหละ Is it too soft? Don't bo
No, no, the wasps.
Yeah, that's what I'm scared. Oh, look at that. Oh my goodness.
Mm.
Oh my Lord.
Can't reach them though.
โอ้ ความดกเดี๋ยวซูม อันนี้คือความดกป๊าดดกคักดกแน่ I don't know. Try it. They're soft.
Mm.
Sour. She doing?
It's my problem. Mm.
Oh my God.
It's falling off.
ป๊าดหลายคัก จุดินเลยไหม ติดดินเลย It's like a grapes.
Yeah, but they're so ripe, aren't they? They just fall off as soon as you touch them. Just ready, aren't they?
Oh my God.
Get down.
What about this bit? That middle one. Try that one.
It's a waste, isn't it, really?
Yeah.
Gets ruined. Falling off.
เยอะมาก That's enough, darling. It's gonna be rotten. You don't feel it's soft or hard.
They're hard.
Yeah.
They are.
ลูกแพรบ่แม่นดกธรรมดา ดกดก <laughs> อันนี้คือต้นลูกแพรนะคะ ดกมาก ดกบ่รู้สิดกแบบใดแล้ว ลูกแพรน่ะน่ามักกิน แต่ต้องกินลูกที่กรอบๆถึงสิแซ่บ โอ้ดกมาก เขาปลูกเป็นแถวเลย ดูลูกแพรพวงนี่ โอ้สะออน แต่เขาบ่ให้เก็บ เขายังบ่ให้เก็บ สะออนคักพุ่นนะมาลงตรงเตงโอ้วิวดีแฮงในกล่องมันคือบ่ค่อยชัด ต้นนี้ย่างดก ดกมาก มาเด้อ มาเก็บเอาเด้อผู้ใดก็ได้ ดูพวงนี่มันองุ่นเลยเบิ่งอันนี้อยู่ติดดินเลย ติดดินจริงๆ ต้นนี้ มาเด้อ มาปูสาดนอนกินเลยนี่ มันคือดกคักแท้เพียดกอีหลีบ่รู้สิเว้าก็คำใดหรอกเว้าได้แต่คำเดียวนี่แหละสะออนคักมาทุกปีก็สะออน มาปีนั้นก็สะออน มาปีนี้ก็สะออน มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ๋า มาเก็บเอาเด้อ โอ้ มันดกกว่านี้บ่มีอีกแล้ว โคตรดกคือองุ่นเลย ต้นนี้เตี้ยๆหนึ่งได้จ้ะนี่ โอ้ย ถ้าเป็นสวนเจ้าของนี่คือสิบ่ได้ไปไสดอก มานอนกินอยู่นี่แหละ It's like a grapes. It's so big. ดกแฮง แล้วก็จะชิมให้ดูหนึ่ง It's sour, but it's so เสียงผึ่งวือวือวืออยู่อย่ามาใกล้ข่อยเด้ออื้อหือดกมาก มาเก็บเอาเด้อ โคตรดก โคตรของโคตรของโคตรดกน่าว่าสีเนี่ย I think this color, when it ripe, it's not so good like purple one, but when it's nearly ripe, it's like sour, sweet and sour.
It's broken branch is broken. อันนี้ดก ดกจนงาหักแหม เบิ่งงาหัก หักเสียดาย อีกพันธุ์หนึ่งมันเป็นสีเขียวๆจังเลยดอก ปานองุ่นแหม แต่มันยังบ่สุกเด้อพันธุ์นี่ พันธุ์นี้อีกพันธุ์หนึ่งแต่มันยังไม่สุก เป็นหน่วยสีเขียวๆ นี่ ปานองุ่นเอาโลด มาทุกปีก็สะออนทุกปี ไปแล้วพี่วิน ย่างไปแล้ว ผึ้งหลายคัก เสีย เบิ่งต้นนี้ เบิ่งง่านี่ โคตร เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ประมาณ 5 กี่กิโลเนี่ย It's so many. โอ้ มันหนักเลย สมพอมันหักเลยเนาะ ง่านี่ประมาณ 5 กิโลมั้ง กะเอาเด้อ บ่ฮู้ โคตรดกแม่ พี่วินได้เต็ม เก็บแป๊บเดียวสิได้กลับบ้านแล้ว Oh, I just can't get over this thing. It's so big. เบิ่งสิ กิ่งนี่ ใบมันจะปิดอยู่ มันจะเหมือนองุ่นมากเลย นี่ โคตรของโคตรดก ซิมเบิ่ง ซิมไปเรื่อย อือหือ
You like grapes up the top.
Sorry?
Up the top up there like grapes.
Isn't it? Look like a grapes. I don't know. It's too many. I just
I know.
ไปต้นพุ่น ไปต้นพุ่น ตามมาเลยจ้า เบิ่ง ง่านี่แหม ง่านี่ ติดดินเลย โอ้ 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 ผึ้ง ผึ้ง ผึ้ง
Put my trousers up. Wasps.
Be careful. สวรรค์บนดินเลย
Not many big ones though, is there?
เสียงวือวืออยู่ You can hear the wasps.
There's the dark one.
The dark one is too soft.
Not finished, haven't they?
It's like rotten.
Mm.
ขนาดกระป๋องเต็มมันยังบ่เซาเก็บพี่วิน ป๊าดเหือใหญ่เลยเนาะ
Oh.
เหงื่อแตกเหงื่อแตน สิกลับบ้านกันละน้ำได้เครื่องกระป๋อง พี่วินได้ เต็มกระป๋องเลย ก็สิไปสั่งชั่งตามน้ำหนักเลยจ้ะ ไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่ ต้องไปถามเขาว่ากิโลเท่าไหร่ แต่สวรรค์บนดินเลย เขาปลูกไว้หลายแถวอยู่ จะกี่แถวนี่ แต่แฟนถามว่าอัน ผมอันเงืดในของที่มันหล่นแล้วมันก็เสียอันไหม โอเคนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ แล้วก็ถ้าชอบคลิปน้ำก็ <laughs> เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำน้ำแน่ด้วยจ้าพี่น้อง พอกันคลิปหน้าโชคดีสุขคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย What you doing?
Nothing.
It's all right. You'll be amazed at times you'll say, "Oh, they tick it."
Uh,
I don't like the curtain.
ฮะ
Sorry.